สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียนั้นล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าหลังจากที่กองเรือรบที่น่าเกรงขามของรัสเซียนี้ได้เข้าร่วมปฏิบัติการรุกรานยูเครนแต่ทว่าพวกมันนั้นกลับไม่แสดงออกถึงประสิทธิภาพการรบอย่างสูงสุดออกมาได้ส่วนเพราะเหตุใดการปฏิบัติการของกองเรือรบที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียที่น่าเกรงขามนี้จึงไม่ประสบผลสำเร็จอะไรคือข้อบ่งชี้ว่าพวกมันล้มเหลวแอดมินขอเชิญทุกท่านไปรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียนั้นได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 1793 ในปัจจุบันนี้กองเรือรบทะเลดำมีเรือรบผิวน้ำที่ประจำการอยู่ราวๆ 40 ลำและเรือดำน้ำชั้นกิโลอีก 6 ลำครับมีกำลังพลราวๆ 25,000 นายทั้งนี้ก็รวมไปถึงหน่วยนาวิกโยธินของพวกเขาด้วย ส่วนกองบัญชาการของกองเรือรบทะเลดำนั้นตั้งอยู่ในเมืองเซวัสโทโปซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศยูเครนโดยนิตินัยแต่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียโดยพฤตินัยครับและหน้าที่หลักของกองเรือทะเลดำนี้ก็คือการรบทางน้ำการรบแบบสะเทินน้ำสะเทินบกและการปกป้องผลประโยชน์ของกองทัพรัสเซียนอกจากนี้กองเรือรบทะเลดำพวกเขายังมีเกียรติประวัติในการรบที่มากมายไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียจอร์เจียการผนวกไครเมียของรัสเซียการแทรกแซงทางทหารของรัสเซียในสงครามกลางเมืองซีเรียและการรุกรานยูเครนในปัจจุบันครับ สำหรับการรุกรานยูเครนนั้นกองทัพรัสเซียได้ใช้กองเรือทะเลดำแห่งนี้เป็นฐานยิงขีปนาวุธร่อนระยะไกลเข้าโจมตีสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆของยูเครนในช่วงของการเริ่มต้นรุกรานยูเครนครับนอกจากนี้พวกเขายังใช้อำนาจทางทะเลปิดกั้นน่านน้ำของยูเครนอีกด้วยซึ่งก็นับได้ว่าในช่วงของต้นสงครามนั้นกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียมีบทบาทไม่น้อยในการโจมตียูเครนแต่อย่างไรก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าบทบาทของกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียดูจะลดน้อยลงตามลำดับและเรือรบต่างๆของพวกเขานั้นยังไม่สามารถเข้าใกล้ชายฝั่งของยูเครนได้อีกด้วยครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ากองทัพของยูเครนนั้นได้เริ่มสร้างความอับอายให้กับกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียโดยในเดือนเมษายนเรือลาดตระเวนหนักอย่างมอสควานะครับซึ่งเป็นเรือธงของกองเรือได้ถูกกองทัพยูเครนจมลง ซึ่งเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนี้มันเป็นเรือรบขนาดใหญ่ มีลูกนาวีของรัสเซียประจำการอยู่ราวๆ 510 นายครับ และเรือมอสควานี้เอง มันยังเป็นผู้นำการโจมตีทางเรือของรัสเซียต่อยูเครน แต่ว่าในท้ายที่สุดนั้นมันก็ถูกยูเครนนะครับจมลงจนได้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของยูเครน เพราะว่าพวกเขานั้นไม่เพียงแต่จมเรือรบได้เท่านั้น แต่มันกลับยังเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ต่อเรือธงของรัสเซียทำให้ครั้งนั้นรัสเซียเสียหน้าเป็นอย่างมากครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมขณะนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ได้ออกมาระบุว่าการจมของเรือมอสควาเกิดจากการระเบิดของขีปนาวุธบนเรือเองโดยไม่ทราบสาเหตุ และเรือก็ได้จมลงขณะถูกลากกลับไปที่ท่าเรือของรัสเซียครับ ส่วนความล้มเหลวครั้งที่2ของกองเรือทะเลดำนั้น มันก็ได้เกิดขึ้นอีกในเดือนมิถุนายน ซึ่งกองเรือที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียกลับต้องประสบกับความอับอายอีกครั้ง เมื่อพวกเขานะครับถูกบังคับให้ละทิ้งเกาะงู ซึ่งเป็นด่านหน้าเล็กๆ ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลดำครับ ซึ่งเกาะงูนี้นะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นก็ได้ยึดเอาไว้จากยูเครน จากการรุกรานในวันแรกๆครับ หลังจากนั้นพวกเขากลับต้องถูกกองทัพอากาศของยูเครนนะครับทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนั้นกองทัพของรัสเซียก็ได้สูญเสียไปเยอะเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกำลังพล เรือรบ เฮลิคอปเตอร์ จนสุดท้ายแล้วพวกเขานั้นก็ต้องจำใจถอนกำลังออกมาจากเกาะงูนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสังเกตในยุทธการเกาะงูก็คือ เรือรบที่ทรงอานุภาพของรัสเซียนะครับที่ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีจำนวนมากนั้น พวกมันกลับไม่สามารถนะครับหยุดยั้งเครื่องบินรบและโดรนของยูเครนที่เข้าทำการโจมตีเกาะงูแห่งนี้ได้เลยครับ ซึ่งก็ส่งผลให้กองทัพเรือของรัสเซียนั้นก็ได้สูญเสียเกาะงูไป และถึงแม้ว่าเกาะงูนั้นจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ แต่ทว่ามันกลับมีความสำคัญในด้านของยุทธศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะว่ารัสเซียนั้นแต่เดิมพวกเขาตั้งใจนะครับที่จะนำระบบต่อต้านอากาศยานต่างๆ มาติดตั้งไว้ที่เกาะงูแห่งนี้ล่ะครับ เพื่อทำให้กองทัพอากาศของยูเครนนั้นปฏิบัติการได้อย่างยากลำบากนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดนั้นพวกเขาก็จำใจนะครับต้องละทิ้งเกาะงูไป โดยสิ่งนี้มันได้ส่งผลกับกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าพวกเขานั้นนอกจากจะสูญเสียเกาะงูแล้ว การสูญเสียเรือธงอย่างมอสควาก็ทำให้เรือรบของพวกเขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ชายฝั่งของยูเครนมากนัก จึงทำให้ปฏิบัติการต่างๆ ที่จะสนับสนุนฐานราบทำได้อย่างยากลำบาก และไม่มีประสิทธิภาพที่มากพอครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมนอกจากเรือรบของรัสเซียนั้นจะถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาฐานทัพอากาศซากีนะครับของรัสเซียที่ตั้งอยู่ในแถบชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นไครเมีย ก็ถูกทางการยูเครนนั้นก่อวินาศกรรม ทั้งนี้ก็ส่งผลให้เครื่องบินรบของรัสเซียนะครับอย่างน้อย 8 ลำได้กลายเป็นเศษซากไม่เกรียมคาลานบินเลยครับ ส่วนทางด้านรัสเซียนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าเครื่องบินรบของตนได้ถูกทำลายนะครับ และก็ได้ระบุว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศนั้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเท่านั้นครับ แต่ถ้าหากว่าเราดูจากภาพถ่ายจากดาวเทียมแล้วมันกลับตรงกันข้าม เพราะว่าอาคารต่างๆนั้นต่างถูกทำลายยับ แถมเครื่องบินรบของกองทัพเรือรัสเซียก็ถูกทำลายไปมากกว่าครึ่งอีกด้วย เรียกได้ว่าเสียหายหนักมากครับ โดยการโจมตีกองกำลังต่างๆของปูตินนะครับในแหลมไครเมียนั้นก็มีทั้งการก่อวินาศกรรมและการใช้งานโดรนต่างๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ถือได้ว่าการโจมตีเหล่านี้มันอยู่ไกลเกินเอื้อมของกองทัพยูเครนครับ แต่ทว่าณเวลานี้มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว และกองเรือทะเลดำของรัสเซียนั้นก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ชายฝั่งของยูเครนมากนัก เนื่องจากว่าต้องคอยระมัดระวังการโจมตีของยูเครน เพราะว่ายูเครนเองก็มีขีปนาวุธโจมตีเรือรบผิวน้ำชั้นยอด อย่างขีปนาวุธเนปจูน และขีปนาวุธฮาพูนที่ได้รับมอบจากทางตะวันตก ก็เป็นอีกหนึ่งเขี้ยวเล็บสำคัญที่ทางยูเครนนั้นจะสามารถใช้ต่อต้านการรุกรานจากกองทัพเรือทะเลดำของรัสเซียได้ ซึ่งมันก็จะไปลดความสามารถของกองเรือรัสเซียในการโจมตีเมืองท่าอย่างโอเดซาครับ ซึ่งอย่างน้อยนั้นมันก็จะช่วยชะลอนะครับ ไม่ให้กองทัพของรัสเซียนั้นสามารถยกพลขึ้นบกในเมืองทางตอนใต้ของยูเครนได้อย่างถนัดนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมจากการที่กองเรือทะเลดำของรัสเซียนั้นไม่สามารถกดดันกองทัพของยูเครนได้มากเท่าที่ควร มันก็ทำให้กองทัพของยูเครนนั้นพวกเขาจะมีเวลาในการเตรียมกำลังให้พร้อมที่จะรอรับมือกับรัสเซียที่จะยกพลขึ้นบกในทางเมืองตอนใต้ของยูเครนได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้น สื่อทางการของรัสเซียก็ได้รายงานว่า พวกเขานั้นได้เปลี่ยนตัวผู้บัญชาการกองเรือคนใหม่ โดยยกนะครับพลเรือเอกโซโครอฟจะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แทนครับ นอกจากนี้ทางการของรัสเซียยังจะทำการเพิ่มเรือรบใหม่อีกจำนวน 12 ลำ ควบคู่ไปกับเครื่องบินรบ และยานพาหนะทางทหารต่างๆนะครับเข้ามายังแหลมไครเมียในปลายปีนี้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ทางการของรัสเซียนั้นยังได้ยืนยันออกมาว่ากองเรือรบทะเลดำนั้นได้สำเร็จนะครับภารกิจทั้งหมดที่ได้วางแผนเอาไว้โดยทั่วไปแล้ว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วกองเรือทะเลดำก็ได้ทำการสู้รบอย่างเต็มความสามารถ และยังคงนะครับกำลังเรือรบบางส่วนอยู่ใกล้ชายฝั่งของไครเมียอีกด้วยครับทางนี้ก็เป็นจากทางรัสเซียกล่าวนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่กลาโหมของอังกฤษนั้นก็ได้ออกมากล่าวว่า แผนการรุกรานยูเครนของปูตินนั้นได้ถูกบ่อนทำลายลงโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าความล้มเหลวของกองทัพเรือทะเลดำของรัสเซียนั่นแหละครับ แต่ถ้าหากถามความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับคุณผู้ชม แอดมินมองว่ากองเรือรบทะเลดำของรัสเซียนั้น มีบทบาทในการรบในยูเครนไม่มากเท่าที่ควรครับ ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้อจำกัดต่างๆในการออกแบบเรือรบนะครับ เพราะหากว่าเราเทียบเรือรบยิงขีปนาวุธร่อนของรัสเซียกับทางสหรัฐแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเรือพิฆาตชั้นอาลีเบิร์กของสหรัฐนะครับ ที่มีท่อยิงขีปนาวุธร่อนอย่างโทมาฮอคนะครับ อย่างน้อยๆก็มากถึง 90 ท่อยิงขึ้นไป ซึ่งมันก็แตกต่างกับเรือยิงขีปนาวุธของรัสเซียนะครับ ซึ่งส่วนมากนั้นรัสเซียจะใช้เรือฟริเกตเป็นฐานยิงขีปนาวุธร่อนคารีบนะครับ โดยท่อยิงแนวตั้งนั้นก็มักจะติดตั้งมาเพียง 16 เซลล์เท่านั้นครับ ส่วนเรือพิฆาตของรัสเซียส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เน้นโจมตีเรือรบผิวน้ำ แต่ทว่าในการรบกับยูเครนนั้นยูเครนไม่ได้ใช้เรือรบผิวน้ำในการรบ ดังนั้นการโจมตีภาคพื้นดินต่างๆของรัสเซียจึงดู drop ไปครับ นอกจากนี้พวกเขายังไร้ขีดความสามารถในการใช้เรือบรรทุกเครื่องบินอีกด้วย จึงทำให้นะครับกองเรือรบทะเลดำของรัสเซียนั้นดูจะ drop ลงไปมากๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ คุณผู้ชมคิดว่ากองเรือรบทะเลดำของรัสเซียนั้นปฏิบัติหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว หรือว่าพวกเขาล้มเหลวตามที่อังกฤษได้กล่าวเอาไว้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ